Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำทุกท่านด้วยนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานนะคะ ดวงชะตาของชาวธาตุน้ำนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน สาม เดือนนี้เนี่ยจะเป็นสถานการณ์ใดจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำมีพลังงานของความเป็นสามเหรียญมานะ มีพลังงานของความเป็นเก้าไม้เท้ามาค่ะ มีพลังงานของความเป็นสี่เหรียญ นะคะ ดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ สี่ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำ พลังงานของชาวธาตุน้ำเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูคุณจะเหนื่อยๆนิดนึงเนาะ หลายท่านเป็นผู้แบกรับภาระให้แก่ผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่ต้องนะรับผิดชอบเป็นเสาหลักดูแลครอบครัวบริวารนะคะ ลูกสามีพ่อแม่พี่น้องต่างๆนะคะ หรือว่าภาระในบ้านเนี่ยเป็นคุณที่จะต้องคอยขับเคลื่อนนะคะ เพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมายนั้น หรือว่าเรามีภารกิจสำคัญที่เราจะต้องทำจนบางทีเนี่ยนะ เราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งเบาภาระให้กับใครได้ที่สำคัญก็เป็นคุณเองเนี่ยแหละนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะที่จะต้องเป็นนะคะผู้แบ่งเบาภาระให้กับผู้อื่นนะคะใครที่ทำกิจการหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันบอกว่า ตัวคุณนะคะ ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องลงมาทำเอง ลงมาจัดการบริหารด้วยตัวคุณเองนะคะ ต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับลูกน้องบริวารเนาะ กิจการต่างๆช่วงนี้มันก็อาจจะดูเงียบๆไปนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเหมือนกับว่ามีไอเดียใหม่ๆมีความเครียดนะ จริงๆแล้วชาวธาตุน้ำเนี่ยนะคะ ใครค้าขายช่วงนี้ฟ้าฝนนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นใจสภาพบรรยากาศปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีความเครียด มีความกังวล แล้วก็คิดนะคะ คิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน การสร้างเนื้อสร้างตัวใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว บางทีปัจจัยต่างๆที่มัน นะคะ มีผลกระทบเนี่ย สภาพบรรยากาศ สภาพเศรษฐกิจต่างๆ ที่มันเป็นจุดที่แก้ไขไม่ได้ ก็ทำให้คุณเนี่ยจะต้องนะคะ มีการแบบวางแผนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองบางท่านทำงานประจำอยู่แล้วก็จะเริ่มแสวงหานะคะ ในการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม หาอะไรทำเพิ่มเนี่ย ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เอามาต่อยอดหรือว่าพอที่จะทำอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่ทำอยู่ได้บ้างนะคะ พลังงานของความเป็นดาบมาเนาะ พลังงานของความเป็นไม้เท้า พลังงานของความเป็นเหรียญ เท่ากับว่าช่วงเนี้ยค่ะ สาม เดือนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้คุณจะค่อนข้างคิดเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน เกี่ยวกับเรื่องของวางแผนอนาคตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราไม่สามารถที่จะท้อได้นะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ด้วยความเป็นเดอะแบกของชาวธาตุน้ำ หรือว่าเป็นผู้ที่ต้องอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเราจะท้อไม่ได้นะคะ ทุกคนก็อาจจะ รอแล้วก็คาดหวังคุณอยู่นะคะ หรือใครทำงานประจำทำงานอาจจะออนไลน์ ครีเอเตอร์นะคะ คอนเทนต์อะไรต่างๆที่เราทำเนี่ย บางทีมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยหยุดชะงักความคิดไอเดียใหม่ๆ มันคิดไม่ค่อยออก แต่มันอยากจะไปทำสิ่งสิ่งอื่นนะคะ เพราะว่าบางทีมันอิ่มตัว มันรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเฉยๆแล้ว ไม่ได้รู้สึกว่าจะกระตือรือร้น หรือว่าอยากจะดิ้นรน ไม่ได้ ไม่ได้มีความนะคะ ขยันมากสักเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนแบบมันอยากพักนะคะ อยากพัก อยากที่จะผ่อนคลาย อยากที่จะลาพักร้อน ใครทำงานมาหนักๆมากๆเนี่ยนะคะ ไม่เคยหยุดงานเลย ก็บอกว่าเออ มันบ่งบอกว่าอยากจะลาป่วยบ้าง อยากจะลาพักร้อนบ้างนะคะ หรือใครที่ทำงานออนไลน์ที่เราเป็นเจ้านายตัวเองค้าขายใดๆก็ตามเนี่ย บางทีมันทำเดิมๆอะค่ะ ทำซ้ำๆ ทำเดิมๆมาจนมันเกิดความรู้สึกว่ามันอิ่มตัวเนาะ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความ ขยันว่าอยากจะทำสิ่งสิ่งนี้ต่อ แต่ก็อยากไปหาอะไรใหม่ๆทำเพิ่มเนาะ หาไอเดียใหม่ๆทำเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะกลับมามีไฟ อยากจะแบบตื่นเต้น อยากจะสนุก แล้วก็จะรู้สึกอะช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของการเหมือนกับ การก็ทำกับสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันยังไม่ได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไปทำสิ่งสิ่งอื่นอะไรที่มันแตกต่างใหม่ไปจากเดิมได้ แต่ในหัวเนี่ยเราก็จะคิดแสวงหานะคะ สิ่งใหม่ๆที่จะทำขยับขยายไปทำสิ่งอื่นที่ต่อยอดไปอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มันมีพลังงานของอ่าการที่หลายๆท่านเนาะก็อาจจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนิดนึงนะคะ สุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะ สนับสนุนนะคะ เรื่องของร่างกายสักเท่าไหร่นะ โอเคค่ะ มีพลังงานของความเป็นเดวิลมา หรือบางทีในสิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะ มันเริ่มมีคู่แข่งมากขึ้นนะคะ มันเริ่มมีการถูกจับตามองมากขึ้น เริ่มมีคู่แข่ง เริ่มมีอาจจะนะคะ คนที่เขาก็รู้สึกสนใจในกิจการของคุณนะคะ ก็มาทำตามคุณ หรืออาจจะไม่ได้ทำตามแต่มองว่าคุณเป็นไอดอล เป็นไอเดียที่ดีสำหรับเขานะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีจุดเด่นนะ ใครๆก็ทำได้ ใครๆก็ทำประมาณเนี้ย แล้วตัวคุณเองก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันแบบโดดเด่นไปกว่าเดิม แต่ก็เน้นนะคะ ถ้าใครค้าขายก็คือเน้นในการค้าขายในสิ่งสิ่งเดิมที่เราแบบเชี่ยวชาญอยู่แล้วเนาะ หรือว่าถ้าทำออนไลน์มันก็เหมือนยังไม่ได้มีไอเดียความคิดใหม่ๆที่จะทำให้มันต้องแตกต่างไปกว่าเดิมนะคะ หรือถ้าทำงานประจำเนี่ยก็บ่งบอกว่า ณเวลาเนี้ยเราก็เน้นทำแบบสบายๆทำแบบที่เรารู้สึกว่าเราเราทำหน้าที่ของตัวเองอะนะคะไม่ได้อยากที่จะมีไอเดียใหม่ๆไม่ได้อยากที่จะเสนอไอเดียใหม่ๆออกไปเพราะก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีไฟเนาะมันจะออกแนวแบบอยากไปหาอะไรทำเสริมไปทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านะคะไปเรียนเพิ่มหรือบางท่านมีโอกาสได้เรียนต่อเรียนภาษาเรียนทำขนมเรียนทำเล็บเรียนทำผมเรียนอะไรก็ตามที่มันเป็นเรียนขับรถก็ได้นะคะเป็นเป็นการเรียนที่นะคะ ที่มันจะเสริมฝีมือคุณในด้านอื่นน่ะที่ไม่ใช่เสริมให้คุณทำในสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันให้มันดีขึ้นน่ะอ่ะมันเป็นการเบื่อแล้วเราแสวงหาสิ่งสิ่งใหม่มากกว่านะคะชาวธาตุน้ำเราจะเน้นในเรื่องของความสุขช่วงนี้มีเวลาได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะมีโอกาสได้ไปเจอกับครอบครัวมีโอกาสได้กลับบ้านเกิดมีโอกาสได้ไปใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะคะใครที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีเวลาในการได้อยู่กับลูกกับบุตรบริวารอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะคะอยู่กับความสุขมากขึ้นนะได้อยู่กับ คนที่เขารักคุณนะคะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีพลังงานแห่งความเป็นสองดาบค่ะสองดาบเนี่ยบางท่านก็จะต้องเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่คิดไม่ตกนะว่าจะไปต่อในทางไหนดีบางท่านมีโอกาสในทางเลือกเข้ามามีทางเลือกเข้ามาเป็นทางเลือกที่ดีทั้งหมดเลยนะคะแต่มันก็มีความแบบลำบากใจมากๆกับการที่จะต้องไปตัดสินใจเลือกอะไรในตอนนี้นะเพราะว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาคือมันก็ดีมันก็สมบูรณ์แบบแล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ย นะ อยากที่จะอยากที่จะทำทุกอย่างแหละในเวลานี้นะคะแต่บางทีเนาะ ความเรี่ยวแรงมันอาจจะยังไม่ได้มีสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้นะ มีความเป็นหนึ่งเหรียญแต่ความโชคดีก็คือไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรนะคะคุณเนี่ยมีโอกาสที่เงินก็ยังจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีกำไรมีเงินมีทองเต็มมือนะคะชาวธาตุน้ำค่ะมีได้ทรัพย์มามีได้โชคมีได้ลาภมาด้วยนะใครที่กำลังคิดที่จะลงทุนหรือว่านะคะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาซื้อทองซื้อหุ้นซื้ออะไรเก็บเอาไว้เนี่ยมันบ่งบอกว่าช่วงสามเดือนเนี้ยจะมีของมีค่าที่เข้ามาอยู่ในมือคุณนะคะอืมใครจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของทองนะคะการแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศนะอ่ะมันมีโอกาสนะหรือว่าได้เงินมาจากทางไกลเงินมาจากต่างประเทศเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ The Wheel of Fortune นะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางเดี๋ยวชาวธาตุน้ำนะจะมีเรื่องของการเดินทางนะเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปกรุงเทพเดินทางไปนะคะต่างประเทศนะคะหรือว่าการเดินทางระยะเวลาที่เป็นสิบ สิบชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะหรือนะบ่งบอกว่าใครที่กำลังนะคะดูเรื่องของการซื้อรถใหม่นะคะการโปะหนี้รถหรือว่าการหมดหนี้หมดสินเรื่องรถรายานพาหนะช่วงสามเดือนนี้แหละคุณจะทำภารกิจตรงนี้ได้เสร็จสิ้นนะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้า เกี่ยวข้องกับการไปในที่ที่ใหม่ไปในบรรยากาศใหม่ๆหรือบางท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ซึ่งจะเป็นกับความสัมพันธ์ที่จะกลายเป็นคู่ชีวิตเป็นรักแท้ของคุณเดินทางไปพบเจอกับมิตรภาพใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ที่จะส่งเสริมชีวิตคุณนะคะให้ตัวคุณเองก็มีความก้าวหน้าด้วยเช่นกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะสามเดือนนี้ชาวธาตุน้ำอ่ะเรามาต่อกันนะว่ามีอะไรเอ่ยที่จะเกิดขึ้นบ้างนะ มีพลังงานแห่งความเป็นแปดไม้เท้านะขนาดคุณไม่ได้แสวงหาที่จะทำอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าโอเคแสวงหาความรู้เพิ่มเติมมีไอเดียคือแค่คิดเนาะคิดอะค่ะแค่คิดนะจะบอกว่าทุกอย่างมันเข้ามาทันทีนะชาวธาตุน้ำค่ะแปดไม้เท้าเนี่ยโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคิดที่จะแบบเออแค่คิดเฉยๆอะว่าอยากจะไปเรียนเพิ่มเติมนะคะในสิ่งสิ่งนี้เพื่อเรามีความเชี่ยวชาญมันก็เหมือนมีจังหวะเข้ามาพอดีนะคะทำให้คุณก็ได้แบบพิจารณาว่าจะลงมือทำเลยดีหรือเปล่าหรือคิดที่จะนะคะในการเลื่อนไปทำอะไรใหม่ๆขยับขยายนะคะกิจการมันก็อาจจะนะไถ Facebook ไถ YouTube หรือใดๆก็ตามอยู่ๆมันก็มีข้อความนะคะที่จะเป็นสิ่งที่คุณสนใจแบบเด้งขึ้นมานะคะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าอยู่เฉยๆในโอกาสนะคะหรือว่าสิ่งที่เราต้องการมันก็พุ่งเข้าหาคุณเองนะซึ่งมันก็มีแนวโน้มนะคะว่าเออเนี่ยเราจะเจอกับการเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ดีได้ต่อยอดในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะมีความฝันมีอะไรที่เป็นไอเดียอยู่ในหัวนะคะมันบ่งบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำในสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าใครที่กำลังนะคะมองหาเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะทำธุรกิจอะไรที่เป็นของตัวเองกิจการเป็นของตัวเองคือคิดมานานแล้วแหละแต่มันยังไม่ได้มีจังหวะมันยังไม่ได้มีโอกาสและเวลานะคะก็บ่งบอกว่าในช่วงสามเดือนนี้โอกาสจังหวะเวลานี้นะคะเป็นของคุณนะเพียงแต่ตัวคุณเองเนี่ยแหละจะมีเวลาว่างหรือเปล่านะคะเพราะว่าแปดดาบแปดดาบเนี่ยพอเวลาที่เรามีเวลาว่างเนี่ยคือมันจะเป็นเวลาแห่งการพักร้อนเนี่ยอืมพอเราจะได้ลงมือทำจริงๆนะคะได้ตั้งใจทำจริงๆบางทีเรื่องของการได้ใช้เวลากับครอบครัวนะ หรือว่า หลายๆอย่างเรื่องสุขภาพด้วยนะคะชาวธาตุน้ำที่มันก็อาจจะไม่ค่อยได้แข็งแรงเต็มที่สักเท่าไหร่นะทำให้คุณเองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ขวนขวายถ้ามีโอกาสทำเราก็จะออกแนวเหมือนศึกษาเรียนรู้นะคะดูให้เหมือนเป็นการเติมเต็มความรู้ให้ความรู้มันพอกพูนขึ้นก่อนจะไม่ได้เน้นที่จะลงมือทำหรือว่าทำอะไรไปเลยทันทีประมาณนี้นะคะอ่ามีพลังงานของความเป็นราชาดาบค่ะราชาดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองนะก็จะออกแนวนะมีหลักการนะคะมีเหตุผลมากๆพอสมควรแหละในช่วงเวลานี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะค่อนข้างเหมือนกับว่ามีความพิถีพิถันด้วยพอสมควรเนาะคือคุณเนี่ยมีสตินะคุณมีการวางแผนในสามเดือนเนี่ยมันจะมีสติมีการวางแผนมีความใจเย็นมีความไม่เวอร์วามนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันในสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันที่ทำอยู่เนี่ยคุณก็สามารถที่จะ มีความรับผิดชอบที่ทำมันได้อย่างเต็มที่เพื่อให้มันเกิดความสำเร็จและความก้าวหน้าอะไรที่มันเคยผิดพลาดซ้ำๆนะคะคุณก็จะมีไอเดียในการแก้ไขก็คือคุณทำหน้าที่ปัจจุบันความรับผิดชอบปัจจุบันอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็ตามนะคะบางท่านไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าคุณก็มีวิธีอะค่ะในการนะบริหารจัดการหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะออกแนวเหมือนกับหาความรู้เพิ่มเติมหาช่องทางที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมในทุกๆช่องทางนะคะทำทุกอย่างเพื่อให้เรามีคุณค่ามากขึ้นนะใครที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าอาจจะทำงานเป็นกงสีนะคะทำงานกับครอบครัว หรือเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านนะคะทำงานที่เราไม่ได้มีงานประจำทำแล้วมันเป็นงานอิสระเนี่ยมันก็บ่งบอกว่า ในช่วงนี้คุณจะเติมเต็มความรู้ตัวเองเพื่อที่ว่าคุณจะหาช่องทางให้ทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันได้มีคุณค่ามันได้มีอะไรที่มันมีความโดดเด่นมากกว่ามากกว่านี้นะคะอืมเนาะจากเดิมๆที่เราทำเดิมๆเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นมากขึ้นเนาะใครทำงานแบบง่ายๆทำงานประจำแล้วก็จะเริ่มอยากจะเป็นคอนเทนต์และอยากทำคอนเทนต์อยากหารายได้อยากหาเงินบนโลกออนไลน์ก็จะเหมือนมองเห็นจุดเด่นของตัวเองที่ตนกำลังทำอยู่คือมองทุกอย่างเป็นเงินน่ะอืมนะคะมองทุกอย่างเป็นเงินมองทุกอย่างเป็นการลงทุนมองทุกอย่างเป็นช่วงเวลาที่มีค่าคุณจะให้ความสำคัญกับเวลามากๆแล้วก็ช่วงนี้จะให้ความสำคัญกับการทดลองการเรียนรู้ให้ความสำคัญกับพวกเรื่องของการศึกษาเนาะศึกษาหาความรู้ใหม่ๆบางท่านก็มี plan นะคะที่อยากจะเรียนต่อนะเรียนต่อหาความรู้เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะที่จะนำพาคุณเนี่ยไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านในช่วงสามเดือนนี้นะคะบางท่านมีโอกาสได้เรียนต่อนะบางท่านมีโอกาสได้เนี่ยค่ะวิ่งไปเติมความฝันมองหาสิ่งที่มันที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณอือหือ มีพลังงานของการนะคะเลือกเอาตัวเองออกมาจากที่ที่มันบั่นทอนจิตใจเนาะอืมอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วไม่ใช่ทำแล้วมันไม่เจริญก้าวหน้าสักทีเนาะกิจการที่เราค้าขายแล้วเราก็ขายไม่ดีสักทีมันก็มีโอกาสที่คุณอาจจะเริ่มมองหานะคะการเลสต็อกการแบบโละสินค้าเพื่อที่ว่า เราจะได้นะคะในการมองหาอะไรใหม่ๆที่มันเหมาะสมแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้หยุดนะใครค้าขายเนี่ยก็บ่งบอกว่ายังไม่ได้จะไปเปลี่ยนขายอะไรใหม่ๆแต่ก็คือจะโละให้มันหมดไปก็คือจะทำอันเนี้ยให้มันเป็นแบบ signature ให้มันดีที่สุดแล้วก็โละตรงนี้ไปเพื่อที่ว่าเราจะได้มองหาสิ่งใหม่ๆมาเสริมมาเพิ่มเติมให้ลูกค้ามีทางเลือกนะคะอ่ามันก็มีพลังงานที่ดีๆอะนะคะมีกำลังใจกับชีวิตเพราะว่าคุณเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินมากๆนะช่วงนี้ความมั่งคั่งการเงินการตั้งใจเก็บเงินนะคะการ อยากมีเงินเก็บมีเงินก้อนนะคะ มันมีมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนาะก็มีเกณฑ์ต้องได้ใช้จ่ายด้วยนะใครที่แบบเออต้องได้ไปอยู่กับครอบครัวต้องได้เดินทางไปใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างตรงนี้นะคะ ที่ต้อง support ครอบครัวหรืออาจหมายถึงนะคะ เราต้องใช้เวลาดีๆร่วมกันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราต้องใช้เงินซื้อความสุขด้วยนะคะอ่ามันมีพลังงานของความเป็นนะ ตอนนี้หาเงินเก่งนะสามเดือนนี้หาเงินเก่งได้เงินนะก็คิดแสวงหาแต่เงินแล้วเงินก็หมดกระเป๋าตลอดเลยนะคะชาวธาตุน้ำสามเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหาเงินเข้ามาในมือได้ทุกวัน แต่เงินก็เกลี้ยงกระเป๋าเกลี้ยงบัญชีนะคะ เติมนะโอนจากบัญชีนั้นไปบัญชีนี้ก็คือต้องเติมตลอดเลยอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายความสุขค่าใช้จ่ายครอบครัวนะคะค่าใช้จ่ายในสิ่งที่แบบเออมันต้องลงทุนอะไรประมาณเนี้ยอืมมันมันมีอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านก็จะต้องมีการเหมือนแบบเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่เปลี่ยนตัวธุรกิจใหม่เปลี่ยนอ่าภาพลักษณ์ของร้านใหม่นะคะให้ค้าขายเนาะหรือว่าเปลี่ยนดูแลตัวเองใหม่เพื่อที่ว่าเราก็จะต้องไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นนะคะหรือหมายถึงการลงทุนเกี่ยวกับสิ่งที่มันจะสร้างกำไรอะแต่คือมันเป็นการลงทุนบางท่านลงทุนเกี่ยวกับเรื่องความรู้เนาะเรียนต่ออะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าพวกเรื่องอะสุขภาพเราก็ต้องกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้นยังไงช่วงเนี้ยอยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพดีๆด้วยนิดนึงนะคะชาวธาตุน้ำเนี่ยมันมีพลังงานของการที่คุณเนี่ยจะต้องกลับมา ดูแลสุขภาพกลับมาดูแลร่างกายตัวเองกลับมาบางท่านมีโอกาสได้ลดน้ำหนักบางท่านมีโอกาสที่จะต้องได้เหมือนกับว่าไปนวดไปผ่อนคลายเนาะไปมัสซาจนะคะหรือว่ามีเวลาในการต้องต้องเยียวยาตัวเองนะเออหรือบางท่านอาจจะต้องลดละเลิกนะคะในสิ่งที่เป็นอบายมุขเพื่อที่จะได้คลีนภายในร่างกายของเราด้วยนะอ่าฮะมันมีพลังงานของการที่อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีหน่อยก็คือเรื่องความรักค่ะดีแน่นอนนะใครโสดอยู่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณบางทีเขาอาจจะแอบชอบนะแล้วก็เหมือนรอคอยคุณอยู่ในใจมาตลอดนะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะ ยังเหมือนไม่ถึงเวลาก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนมีคู่มีเจ้าของคือมันมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมน่ะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้เจอกันน่ะเนาะ มาในวันนี้นะคะเนี่ยมันบ่งบอกว่าการได้กำได้เอาฝีมือตัวเองนะคะสิ่งที่มีอยู่กลับมาปัดฝุ่นทำใหม่นะคะกลับมาเหมือนเติมเต็มความรู้ให้มันมากขึ้นนะคะให้มันมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นมากขึ้นนะหรือว่าอะไรที่เราเคยทำประสบความสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยเราก็ได้กลับมาทำมากขึ้นกว่าเดิมการได้หาความรู้นะคะไม่ได้บ่งบอกถึงการต้องไป take course เรียนอย่างเดียวนะมันบ่งบอกว่าอ่ะเรา search ข้อมูลจาก Google จาก TikTok จากโซเชียลจาก YouTube จากอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะเสพความรู้ใหม่ๆในการที่จะเสริมนะคะความมั่งคั่งเสริมศักยภาพให้กับตัวเองก็เป็นเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญช่วงนี้ถ้าใครอยู่กับอยู่กับออนไลน์มากๆนะระวังพวกนะคะ เขาเรียกว่าสแกมเมอร์หรือว่าแบบอาจจะคนไม่จริงใจหรือนะคะอาจหมายถึงเราไปเจออะไรในแอปนะคะแอปในการซื้อของพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราเราหลงเขาอะอืมเราอยากได้เราก็จะกดซื้อตามเลยทันทีเนาะโดนนะคะทำการตลาดหลอกลวงให้เราจะต้องได้หมดทรัพย์ได้ในช่วงเนี้ยนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงในการแบบว่าไถดูนะคะช้อปปิ้งออนไลน์นิดนึงเพราะมันจะ save แล้วก็ดูดเงินจากกระเป๋าคุณไปนะแล้วจ่ายง่ายด้วยนะนะชาวธาตุน้ำนะคะใจง่ายจ่ายง่ายใจใหญ่ด้วยนะคะกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนนะคะเพราะยังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะลงทุนนะรีบลงทุนกับของที่มันมีค่าก่อนนะคะลงทุนกับการนะซื้อสลากนะคะซื้อทองซื้อหุ้นซื้ออะไรก็ซื้อไปนะที่มันจะเป็นการลงทุนเพราะช่วงเนี้ยคุณจะชอบจ่ายอ่ะอืมแล้วจะไถนะคะไถ Facebook ไถ YouTube นิดหน่อยเงี้ยค่ะอ่ะเราก็เราก็พร้อมเปย์พร้อมจ่ายบางทีเจอแบบนะคะเน็ตไอดอลนะคะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆโฆษณานี่บางทีคือเราเคลิ้มตามไปกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะเราก็ต้องเอาตัวเองออกมาก่อนนะอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงไปเดินห้างไปเดินนะคะตลาดนัดไปที่ที่เราเหมือนแบบได้บรรยากาศใหม่ๆนะคะจะได้ไม่ต้องอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปนะชาวธาตุน้ำก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงขอบพระคุณมากๆจริงๆสำหรับการรับชมและการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าเป็นกำลังใจกันเอาไว้ด้วยนะคะหรือใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง Line Facebook Instagram นะคะสำหรับการต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันจะเจาะลึกมากกว่าก็ติดตามกันเข้ามาได้วันนี้สวัสดีค่ะ